สวัสดีครับ อ่า สวัสดีครับ เจอกันอีกคลิปหนึ่งนะครับ มีข้อแนะนำนะครับ เพื่อที่จะทำความเข้าใจเกี่ยวกับในส่วนของฝาครอบวาล์วตัวนี้นะครับ ซึ่งเป็นเครื่องยนต์ สิบหก วาล์วนะครับ ทีนี้ถามว่าเอออาการที่มันรั่วซึมนะครับ ในส่วนของหัวเทียนนะ จุดตรงนี้ สูบหนึ่ง สูบสอง สูบสาม สูบสี่ เวลานับก็นับจากหน้าเครื่องนะครับ เพราะตรงนี้ก็คือที่เติมน้ำมันเครื่องนะครับ เพราะฉะนั้นเรามาดูที่ซีลนะครับ ปึ๊บจับพลิกนิดนึงครับ โอเค ตัวนี้ เราจะเห็นได้ว่าซีลและประเก็นฝาครอบวาล์วตัวนี้พวกนี้แค่ใช้เล็บจิกลงไปในนิดเดียวนะครับ ประมาณนี้มันไม่ลงแล้วนะครับ คือจิกมันแข็งรู้สึกว่าแข็งมากอย่างเงี้ย ก็หมดสภาพนะครับ เพราะว่าอายุการใช้งานมันมีระยะเวลาของมันอยู่แล้วนะครับ ถ้าตรวจสอบแล้วพวกนี้มันมีไอระเหยที่มันรั่วซึมนะครับ พวกนี้ก็ต้องงัดเอาออกมาแล้วก็เปลี่ยนใหม่นะครับ ตัวนี้นะสี่สูบก็สี่ตัวนะครับแถวนี้มันทำให้มีผลกระทบถ้าว่าละอองในส่วนของน้ำมันเครื่องเข้าไปในส่วนหัวเทียนก็อาจจะทำให้ระบบการจุดระเบิดมีปัญหาสตาร์ทเครื่องยนต์ยากนะนิดนึงนะครับ แล้วก็เพื่อเป็นการดูแลความทำความสะอาดอย่างดีนะครับ ก็ต้องมันทำความเข้าใจในเกี่ยวกับอุปกรณ์ชิ้นส่วนของรถยนต์นะครับ ว่าอายุการใช้งานประมาณหนึ่งนะครับ ระยะเวลาหนึ่งก็ต้องเปลี่ยนยกตัวอย่างอย่างเช่นสายพาน timing นะครับ สายพานราวลิ้นนะครับ ก็อยู่ที่ แปดเก้าหมื่นแสนโลนะครับ ก็เปลี่ยนครั้งหนึ่งนะโดย